สวัสดีครับท่าน ผู้ชม และผู้ที่จะศึกษาเกี่ยวกับ เรื่องรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลาน พิมพ์หล่อโบราณนะครับ เรามาต่อจาก EP 28 นะครับเป็น EP 29 ซึ่งจะนำเสนอ องค์เดียวกันนะครับ เพื่อ ให้สังเกตนะครับ จากติ่งหูด้านขวานะครับ จะมีเส้นขาด นะครับจะมีเส้นเล็กๆนะครับ ที่ติ่งหูนะครับ เลาะลงมาใต้คางนะครับ ใต้คางแล้วมาโผล่ที่หูซ้ายนะครับก็จะมีรอย ขาดที่หูซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ เส้นครับเส้นที่ติ่งหูด้านขวานะครับ เป็นรอยขีดขวางนะครับ เป็นพระที่หล่อโบราณครับเส้นนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าสมัยโบราณนี่เขาใช้หยอดใบหน้าก่อน ใช้เทียนหยดไปที่พิมพ์นะครับ แล้วกดลงไปนะครับเพื่อให้ใบหน้าได้ชัดเจนนะครับ หลังจากใบหน้าชัดเจนแล้วก็ประกบพิมพ์พอประกบพิมพ์แล้ว หยอด เทียนลงพิมพ์นะครับ ลงพิมพ์ของ หุ่นเทียนนะครับพอหยอดลงไปนะครับมันก็จะเป็น รอย ต่อกันนะครับซึ่งไม่สนิทนะครับ ระหว่างขี้ผึ้งที่หยอดก่อนกับขี้ผึ้งที่หยอดทีหลังนะครับหรือเทียนนะฮะ พอหยอดแล้วจะมีเส้นนะครับนี่ครับที่จากติ่งหูนะครับ ให้เห็นนะครับ มีให้เห็น ชัดเจนนะครับ เพราะเราต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ และรอยนะครับ บนศีรษะ ที่มีหลุม ลักษณะเช่นนี้นะครับ เป็นการหลุดล่อนของเศษขยะต่างๆนะครับ ที่ปะปน อยู่ในแม่พิมพ์นะครับที่จะหล่อโลหะนะครับ พอโลหะเข้ามาหุ้ม แล้วกาลเวลาทำให้หลุดล่อนออกไปนะครับ จะมีลักษณะเช่นนี้นะครับซึ่งไม่เรียบตึงนะครับเพราะว่าเป็นการหล่อโบราณนะครับ ส่วนมากผมบอกแล้วจะมีนะครับมีหลุมมีบอ นะครับ หลุมนี่เกิดจากอะไร แล้วหลุม ที่ไหลนี่เกิดจากอะไรนะครับ หลุมที่เกิดจากไหลเนี่ยนะครับเป็นแรงต้าน ของอากาศนะครับเพราะว่า เวลาเราเทโลหะเข้าไปในเบ้า ที่จะหล่อ รูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งมีอากาศอยู่ในห้องนะครับ ก็ขอย้ำนะครับก็มีอากาศที่อยู่ในห้องและคราวนี้อากาศ ซึ่งไม่มีทางออกนะครับเพราะว่าชนวนก็ถูกปิดกั้นด้วยโลหะ ความหนาแน่นของโลหะนะครับ จะดันเข้ามาทำให้อากาศไม่มีช่องทางที่จะออกนะครับ ก็เลยรวมตัวนะครับ ต้านผิวของโลหะ ให้เกิดหลุมลักษณะเช่นนี้นะครับ แต่หลุมที่ศีรษะเนี่ยครับ ก็เป็นเศษดินเศษทรายที่หลุดล่อนออกไปนะครับ ทำให้เกิดหลุมที่ไร้รูปทรงนะครับหลุมจะแตกต่างกันนะครับหลุมจะเป็นเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าหลุมของอากาศ ที่ต้านผิวโลหะจะเป็นหลุมลักษณะคล้ายๆเบ้านมครกนะครับ นะครับจุดสังเกตนะครับหล่อโบราณนะครับ ถ้าติดตามอยู่เรื่อยๆจะ ศึกษาและเรียนรู้ ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ พูดกันตรงๆว่าถ้าหากว่าเราดูเป็นนะครับดูธรรมชาติเป็นนะครับเราก็จะได้ พระแท้ทันยุคที่ท่านสร้างนะครับ และหลุมเล็กๆดำๆนะครับก้นหลุมจะดำๆนะครับเกิดจาก ดินไทยนะครับที่ ถูกหุ้มด้วยโลหะนะครับ เศษดินตัวเนี้ย ก็จะอยู่ที่ก้นซึ่งไม่หลุดออกมานะครับ แต่ถ้าเราใช้ปลายเข็มหรืออะไรแคะออกมานะปลายเข็มน้ำแหลมแคะออกมา ก็จะเป็นเศษฝุ่นเศษผงของ ดินไทยนะครับนี่ครับหลุมดำๆนะครับ นี่ครับจะต้องมีนะครับจะต้องมีครับหล่อโบราณนะครับจะต้องมีอุบัติเหตุบนผิวของโลหะให้เห็นนะครับ แล้วอุบัติเหตุที่ เห็นอยู่นี้นะครับ ซึ่ง จะต้องอธิบายได้นะครับ ว่าเป็นเช่นไรถึงออกมาแบบนี้นะครับ และก็ขอให้ทุกท่านที่ศึกษาหลวงพ่อเงิน ศึกษาต่อ ก็ติดตามนะครับ ติดตาม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อ เป็นวิทยาทานกับผู้ที่ ยังไม่ได้มาศึกษานะครับ เพราะว่าผมเองจะนำเสนอวิธีการดูแบบง่ายๆครับ และได้ของแท้ทันยุค และสุดท้ายก็ขอให้ทุกๆท่าน จงโชคดีมีความสุข ตลอดปีตลอดไปด้วยรักครับ จากอาจารย์เกียง สวัสดีครับ